เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะขอพูดถึงเทอมหนึ่งผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง เพราะเราตั้งใจว่าคลิปนี้เราจะลงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันได้ลงตามนั้นจริงหรือเปล่า <laughs> สำหรับใครที่อยากสมัครเนาะจะได้ยังสมัครของจุฬาทัน โอเค ก็ผม Archbas นะครับ ก็ตอนนี้กำลังทำงานเป็น Python Developer แล้วก็เรียนต่อปโทสาขา Data Science ที่จุฬานะครับ ก็จริงๆตอนเราเรียนจบเราจริงๆเราจบจิตวิทยาเนาะเราก็ได้งานเป็น Management Trainee ที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งเลย ก็จริงๆตั้งเป้าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะต่อปโทแล้วล่ะ เพราะว่าก็คิดว่าไม่น่าจะไปทางสายจิตวิทยาแล้ว มา Management แล้วก็เนี่ยอยู่สายนี้แหละ Business เออ ก็พอทำได้ก็เงินก็ดีอะไรเงี้ย ก็คิดว่าอยากจะเก็บประสบการณ์ไปเลย แบบถ้าเรามีประสบการณ์มากพอปโทก็อาจจะไม่ต้องก็ได้อะไรเงี้ย เราก็คิดอย่างนั้นนะเนาะ จนพอเราได้เปลี่ยนตำแหน่งเนาะจาก Management มาเป็น Sales เราก็เจอว่า เอ้ย เราก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย เราก็เลยทำให้เราเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนสายขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่ง บวกกับ inspire เนาะเรื่องแบบว่าการใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์อะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบเราเห็นข้อมูลยอดขาย เราอาจจะแบบเดาถึงพฤติกรรมของลูกค้าได้อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงที่เราทำ management เราก็แบบเหมือนทำ Excel เยอะอะ เออ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องข้อมูลมันก็ดูน่าสนใจนะ เราน่าจะพอจะขยับไปทำได้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราอะสนใจที่ย้ายสายไปทาง Data เนาะ ก็จริงๆอันนี้ก็ต้องเกริ่นอีกสักนิดนึงเนาะว่าในสายของ Data เนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น สาม สายงานหลักๆเนาะหนึ่งก็คือ Data Engineer Data Engineer เนี่ยคือหลักๆคือเป็นคนจัดการเนาะลำเลียงข้อมูลที่ได้เข้ามา ให้มีการดัดแปลงให้เก็บเฉพาะสิ่งที่เราจะต้องเก็บจริงๆ ให้ในรูปแบบที่พร้อมใช้งานหรือว่าพร้อมจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราในตอนนั้นเนาะตอนที่เรากำลังคิดว่าอยากจะย้ายสาย ก็มองว่าโอ้ยนี่ยากไปอะไรเงี้ยเพราะแบบเออคุณต้องเก่งคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วคุณก็ต้องเก่งโค้ดด้วยอะไรเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สักอย่าง ก็เลยตัดไป Data Engineer ไม่ไม่น่าจะขยับเข้าไปทำได้เนาะอันที่สอง Data Scientist หรือคือจริงๆมันคือที่เราเรียนอยู่ตอนนี้แหละ ก็ต้องบอก Data Scientist เนี่ยจะเป็นคนเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้งานมาทำให้มันมีมูลค่าขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเอาไปแบบว่า train เอ ไอ หรือทำ Machine Learning หรือว่าแบบเอาโมเดลต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับข้อมูลเนาะให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดเออตามแบบว่า business หรือตามอะไรพวกนี้ที่เขาจะต้องการเนาะเออซึ่งจริงๆอันเนี้ยต้องบอกว่าในมุมเราตั้งแต่วันนั้นและตั้งแต่วันแรกที่เราคิดจะย้ายสายก็รู้สึกว่าเนี้ยน่าสนใจที่สุด แต่ว่าเพราะมันต้องการ coding skill แน่นประมาณนึงเนาะเราก็รู้สึกว่าเออไม่ยังไม่มั่นใจนะเวลานั้นว่าแบบเออเราจะเรียนตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือจะหางานทางนี้ทำได้จริงๆไหมอะไรเงี้ยพอมาอันที่สามก็คือ Data Analyst Data Analyst เนี่ยเท่าที่เรารับรู้ตอนนั้นเนาะมันคือเหมือนเป็นคนคอยแปลงสิ่งที่มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่ Data Scientist สามารถหาออกมาได้จากข้อมูลดิบหรืออะไรพวกนี้เอามาแปลผลแล้วก็แบบ visualize หรือทำยังไงก็ได้แบบนำเสนอให้กับทางธุรกิจใช้ต่อไปเนาะซึ่งอันนี้ก็แบบรวมถึงเรื่องของการปรับให้ใช้ได้กับโจทย์ทางธุรกิจจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยเออซึ่งไอ้ตรง part นี้แหละฝั่งของ Data Analyst เนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะไหวเนาะเพราะว่าเราเนี่ยมาจากทางฝั่งของ Sales เนาะหรือแบบฝั่งของ Management อะไรเงี้ยเออมันทำให้เราพอจะมีความรู้ด้าน business บ้างเออแล้วเราก็แบบแปลภาษาที่เป็นแบบข้อมูลจ๋าๆมา คุยกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยนี่เราคิดว่าเราพอทำได้ coding ก็ก็จริงๆก็ต้องใช้แหละแต่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องไม่ต้องเยอะเท่ากับไอ้สองอันก่อนหน้านี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเออลองมาทางนี้ดูละกัน ตอนนั้นก็เลยเป็นเป้าหมายว่าโอเค เราจะย้ายสายจาก Sales มา Data Data ตรงไหน Data Analyst อืมก็เลยพยายามหาคอร์สเรียนเนาะไปเจอโครงการของ Samart Skills Samart Skills เนี่ยเป็นโครงการที่ True Digital Academy เนาะร่วมกับ Samart Skills ของ Google คือเขา collab กัน เพื่อให้แบบว่าคนทั่วไปแบบมีโอกาสที่จะรับทุนเข้าไปศึกษาทักษะที่ Google น่ะเป็นคนสอนอยู่ใน Coursera ได้เออโดยที่ปกติแล้วเวลาเราจะเข้าไปเรียนคอร์สพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็ต้องเสียตังค์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ทุนเนี้ย Google หรือ True เนี่ยแหละรวมกันเนาะก็คือให้เป็นทุนการศึกษาฟรีๆเลย ซึ่งก็จะมีระยะเวลาเนาะอย่างนี้ก็ สามถึงหก เดือนอะไรอย่างเงี้ยต่อหลักสูตร ก็สำหรับใครที่สนใจแบบว่าลองเข้าไปดูได้เนาะว่าเออตอนนี้เขามีการเปิดรับสมัครหรือเปล่าเออถ้าเกิดเขามีเปิดรับสมัครก็ลองยื่นดูเนาะแล้วก็เข้าไปเรียนตัวคอร์สที่เราสนใจได้ตามที่เขาเปิดไว้เนาะซึ่งจริงๆคอร์สตัวนี้เราว่ามันน่าจะปรับไปเรื่อยๆเนาะตามแต่ trending ในช่วงนั้นหรือตามแต่ที่ Google จะ provide ให้เนาะอย่างนี้ยังมี Data Analytics อยู่เนาะมี ไอ ที Support Project Management ยู เอ็กซ์ Design Digital Marketing blah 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 ไอ ที Automation with Python <laughs> จริงๆเราทำอยู่แต่เราไม่ได้เรียน <laughs> ไม่ไม่รู้ไม่อาจจะไม่ใช่อย่างเดียวกันก็ได้เออ Advanced Data Analytics Business Intelligence Cybersecurity เอ ไอ Essential Prompting Essential blah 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 อืมเนี่ยแล้วก็มาลองอ่านดูตรงนี้ได้เนาะก็ถ้าเกิดใครพอจะได้ภาษาอังกฤษเนาะพอคอร์สเรียนทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แบบมีมีเวลาหน่อยก็มาลองเรียนได้ ระยะเวลา สามถึงหก เดือน แล้วก็ใครสนใจก็แวะมาดูได้เนาะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ จะบอกว่าเราก็เรียนจาก Samart Skills นี่แหละ ตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเราอยากจะย้ายเนาะเราก็เรียนแล้วจนได้ใบมาเดี๋ยวต้องโชว์ใบให้ดู แต่ว่าไม่มีชื่อนะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนจะเชื่อหรือเปล่าแต่ว่าเรามีใบจริงๆนะอ่านี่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 ใบเราคืออันนี้ใบเราคืออันนี้ นี่เห็นปะเป็นคอร์สของอ่า Google Data Analytics เนาะมาจากที่เราเรียนใน Coursera แล้วก็มีรายละเอียดตามนี้มี แปด คอร์สย่อย blah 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 certificate นี้มอบให้ใครอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เราก็เรียนจนจบได้ใบมาเนาะแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกว่า <laughs> อันนี้รีวิวแบบว่า honest เนาะเออเรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่ได้ได้ความรู้เพิ่มมากขนาดนั้น แต่เหมือนแบบได้ proof มากกว่าว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเรียนตามนี้ได้จนจบปุ๊บก็คือแปลว่าเออเราพอจะทำได้นะในสายแบบนี้อะไรเงี้ยหรือแบบว่ามันเป็นการปูพื้นให้เรามากกว่าว่าอ๋อเราอาจจะได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ตัวคอร์สจาก Google เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าโอเค โครงสร้างของโปรเจกต์แต่ว่า Data Analytics หรือ Data อะไรพวกเนี้ยหนึ่งอย่างขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะอาจจะเพราะอันนี้มันเป็น basic ด้วยไม่ใช่ตัว Advanced ที่เราเรียนอยู่ที่ที่เราเรียนนะตอนนั้นก็แต่เราก็พยายามเรียนไปเนาะแล้วก็จริงๆก็ในช่วงที่เราย้ายสายก็มีมีมีอยู่รอบนึงเราแบบนั่งคุยกับเพื่อนเราเนาะว่าเออเราเราอยากย้ายสายว่ะแต่แบบสายที่เราอยากย้ายมันดูไม่ค่อยมีในไทยให้เราเรียนถ้าแบบจะเป็นพวกปโทอะไรเงี้ย ส่วนรู้สึกว่าเรียนคอร์สก็คือคอร์สคอร์สคอร์สเนี่ยที่เราโชว์ให้ดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเออพื้นฐานก็ยังรู้สึกว่ายังไม่แน่นพออยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนก็ปรึกษาเพื่อนไปด้วยเพื่อนก็บอกว่าเออลองลองลองดูต่างประเทศได้นะอะไรเงี้ยถ้าจะไปปีหน้าแบบสมัครปีนี้หมายถึงว่าณปีนั้นอะช่วงตุลาก็ยังก็ยังทันยังพอจะทันอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปต่างประเทศเหรอวะก็แบบเออลองดูก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยล่ะลองดู ก็เลยลองสมัคร ซึ่งอันนี้เราจะ walk through สั้นๆนะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไปเรียนปโทที่อังกฤษอ่านี่คือเป้าหมายของเราคือไปที่อังกฤษเนาะ step เป็นไงบ้าง แต่อันนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราไม่ได้เรียนที่อังกฤษนะตอนนี้ <laughs> เพราะงั้นแล้วแบบมันอาจจะแบบไม่ได้มีรายละเอียดเยอะแยะเนาะ โอเค อย่างแรกจากการที่ถ้าเกิดว่าสมมติอยากจะไปเรียนปโทที่อังกฤษเนาะอันแรกสุดสำคัญที่สุดเลย ดูว่าอยากจะเรียนอะไร อันนี้ก็นั่นแหละอย่าอย่าคิดแต่แค่ว่าจะ <laughs> อยากเรียนปโทอังกฤษแต่ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วว่าอย่างนั้นอย่าดีกว่า อันนี้ความส่วนตัวเนาะแต่ว่าเงินเหลือก็แล้วแต่ตามสบาย หรืออยากอยากจะไปได้ประสบการณ์ชีวิตอะไรเพิ่มเติมก็ตามสบายแล้วแต่ แต่เราว่าถ้าเกิดแบบอยากจะไปเรียนจริงจังอะไรเงี้ย ก็ลองดูว่าอยากจะเรียนอะไรเป็นหลักเนาะแล้วก็ดูว่าเออที่อังกฤษเป็นยังไงบ้าง หรือ เขารับนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างเนาะอืมโอเค สมมุติว่าเราดูมาคร่าวๆเลยว่าเราอยากเรียนอะไรอย่างสมมติเราอยากเรียน Data Analyst ก็ติดต่อเอเจนซี่เพราะว่าอังกฤษเนี่ยคือต้องบอกว่าเวลาเราสมัครเรียนต่างประเทศ แต่ละประเทศมันมี culture หรือมันมี step ไม่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่เนาะอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเท่าที่เรารับรู้มานะ นิยมที่จะยื่นกันเองหมายถึงว่าเด็กยื่นตรงเข้าหามหาวิทยาลัยเอง ส่วนอังกฤษเนี่ยเขาจะนิยมใช้เอเจนซี่ก็คือติดต่อผ่านเอเจนซี่เนาะเอเจนซี่ไปยื่นนู่นยื่นนี่เดินเรื่องให้ให้เราแทนอะไรเงี้ย เออซึ่งอันนี้เราก็จะบอกว่าเออก็หาติดต่อเอเจนซี่ แล้วเอเจนซี่ช่วยเราทุกอย่าง แบบว่าแล้วก็ไม่ได้เสียเงินด้วยเพราะเอเจนซี่เขาเท่าที่เราเข้าใจไม่ผิดนะอันนี้ผิดถูกแบบแวะคอมเมนต์บอกเราหน่อยเขาไม่ได้ต้องมาเก็บเงินกับเรา เขาได้เงินเป็นส่วนแบ่งจาก ทางมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว เพราะงั้นแล้วไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ต้องกังวลอะไรเลยเรื่องเอเจนซี่แบบคุยกับเขาแบบให้รู้เรื่องไปเลยว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาเขามีหน้าที่ที่จะช่วยเราตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วย เท่าที่เรารู้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบมาง่ายก็ตัดจบตรงนี้เลยเพราะว่าที่เหลือเนี่ยไอ้สามสี่ห้าหกที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยก็คือเอเจนซี่ช่วยหมด หมายถึงเอเจนซี่จะช่วย walk through ให้เอง โอเค แต่ว่าเราก็เราเราให้ฟังเร็วๆนะกันเนาะ อันที่สามก็คือเช็คงบทุนแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปเรียนเนาะสถานที่หมายถึงแบบ university ที่เราจะไปเรียนเออก็จริงๆสามสามอย่างนี้มันมันผูกกันเนาะเช็คงบก็คืองบของตัวเองเนาะว่าโอเค งบเราได้เท่าไหร่ แล้วแต่ละที่แต่ละ university เนี่ยเขาหลักสูตรหนึ่งเนี่ยเขาต้องจ่ายเท่าไหร่เนาะหรือในที่ที่นั้นจะมีทุนไหมอะไรเงี้ยก็ลองลองศึกลองศึกษาดูนี่น่าจะต้องแบบต้องเอา criteria ของตัวเองมากางเนาะแล้วก็แบบโอเคให้พี่ทางเอเจนซี่เนี่ยเขาช่วยในการ list หรือให้เขาแนะนำตรงนี้ออกมาโอเค ตรงนี้มีทุนนะ ตรงนี้มีงบไม่ได้สูงมากนะอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เรื่องของที่ที่เราจะไปเรียนเนาะ university ที่เราจะไปเรียนเนี่ยชื่อหลักสูตรบางทีเหมือนกัน แต่เนื้อหาข้างในไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นอันที่ยิ่งแนะนำเลยว่าโอเค ควรจะต้องเข้าไปดูให้ละเอียดหน่อยเนาะแต่นั่นคือสาเหตุที่ทำไมบอกว่า เอาให้รู้ก่อนว่าจะเรียนอะไร เพราะว่าแค่ scope ว่าจะเรียนอะไรแล้วเอาหลักสูตรมานั่งกางอ่ะมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ลองลองใช้ลองหาทางที่ของตัวเองแล้วก็มานั่งตัด choice ดูเนาะสมมุติว่าเราคิดได้แล้วเคลียร์ได้แล้วว่า criteria จะเป็นยังไงเนาะหรือว่า university ที่เราสนใจจะมีกี่ university สมมุติว่ามีสัก สามสี่ ที่อะไรเงี้ยอืมจริงๆก็จะมีหลายที่หรือจะมีที่เดียวก็ได้นะไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่ว่ามีหลายที่เราก็เขียน เอส โอ พี หลากหลายหน่อยอาจจะไม่ได้ต้องเขียนแบบว่าหนึ่งที่หนึ่งแผ่นหมายถึงว่าหนึ่งที่หนึ่งชุดแบบที่ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยบางทีเป้าหมายของเรามันเป็นเป้าหมายเดิมเนาะการเขียน เอส โอ พี มันคือ statement of purpose ก็คือว่า statement ของเราว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรในการที่จะเรียนปโทเนาะเพราะงั้นแล้วเป้าหมายเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดเราไปเรียนในสาขาที่มันใกล้ๆกันแต่ว่าบางทีเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจะต้องเขียนให้มันแตกต่างกันในแต่ละมอแต่ในแต่ละ university ก็คือว่าหลักสูตรอะไรที่เราสนใจในของเขาเป็นพิเศษหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ใน university นั้นที่ทำให้เราสนใจเป็นพิเศษเนาะสมมติว่าหลักสูตรนี้ดูแบบว่าเอ้ยแข่งเรื่อง stat มากเลยหลักสูตรนี้ดูแข่งเรื่องการประยุกต์ใช้มากเลยหลักสูตรนี้ดูแข่งเรื่องแบบว่าเออ เอ ไอ อะไรพวกเนี้ยสมมุติถ้าเป็นสายของ Data Scientist ก็เขียนให้มันแตกต่างกันแบบให้ให้แบบว่าเออเราสนใจในหลักสูตรนั้นจริงๆอะไรเงี้ยใน University นั้นจริงๆก็ไปลองดูเอาเองอันนี้จริงๆเราว่าเอเจนซี่น่าช่วยได้มากกว่าเรา <laughs> โอเคอันนั้นคือ เอส โอ พี เนาะแต่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเนาะมันต้องถามกับตัวเองให้เยอะๆว่าอะไรทำไมเราถึงอยากจะไปเรียนเนาะบางอย่างก็อาจจะไม่ได้จริงขนาดนั้นแต่ว่าทำให้มันมีอะไรขึ้นมาเออว่าทำไมเราถึงอยากจะไปเรียนเป้าหมายเราหลังจากจบแล้วเราจะไปทำอะไรจะจะเอาความรู้นี้ไปใช้อะไรขั้นตอนที่สี่เนาะถัดไปขั้นตอนที่ห้าคือหาอาจารย์หรือหัวหน้างานเนาะในการเขียน recommendation letter ให้ต้องบอกว่าเวลาเราเรียนปโทเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ๆกระโดดไปแล้วก็เอ้ยอยากเรียนครับอะไรเงี้ยบางทีถ้าเป็นวิชาการจ๋าๆอะไรเงี้ยเขาก็จะให้อาจารย์สองท่านเป็นคนเขียนมาเนาะว่าเอ้ยคนนี้อ่ะในในโซนของ academic ที่เรียนมาในช่วงปตรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ก็หาอาจารย์ที่สนิทหรืออาจารย์ที่เราทำ senior project ด้วยอะไรเงี้ยก็ลองคุยคุยคุยดูเนาะอย่างถ้าเป็นสายที่แบบว่าออกมา business หน่อยหรือเป็น Data อย่างเงี้ยบางทีเขาอนุโลม ให้หัวหน้างานเป็นคนเขียนให้ได้หนึ่งฉบับ แล้วก็ให้อาจารย์เขียนอีกหนึ่งฉบับอะไรเงี้ยเออซึ่งเราใช้วิธีนี้เนาะก็คืออาจารย์หนึ่งฉบับหัวหน้างานหนึ่งฉบับให้เขาเขียนให้ ว่า recommend ให้เราว่าเออเราอย่างสมมติถ้าเกิดเราทำงานมาแล้วก็เอ้ยทำงานมาแล้วแบบ ลักษณะการทำงานเป็นยังไงบุคลิกนู่นนี่นั่นก็ให้เขาเขียน recommend recommend นั่นแหละแนะนำเราว่าเราเป็นยังไงเนาะแล้วก็อันที่หกคือสอบ ไอ เอล ให้ได้ตามที่หลักสูตรกำหนดเนาะซึ่งแต่ละหลักสูตรก็กำหนดไม่เท่ากันอีกรวมถึงแต่ละ U University ก็ก็ก็ให้ require ที่ไม่เท่ากันเนาะบางที่แบบว่ามีขั้นต่ำว่าทุกๆ part เนาะ ไอ เอล มีสี่ part ทุกๆ part อาจจะต้องแบบว่าไม่ต่ำกว่าหกอะไรเงี้ยบางอันอาจจะแบบว่าเออเอาสอง part นี้ไม่ต่ำกว่า หกจุดห้า ที่เหลือช่างมันอะไรเงี้ยแล้วก็เฉลี่ยให้ได้เท่านี้อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ไปลองไปต้องไปลองดูรายละเอียดเอาเองซึ่งหลังถ้าหลังจากนี้เราก็ไม่ค่อยชัวร์แล้วล่ะเพราะว่าเราก็อยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าเราไม่ได้ไปต่อเนาะเออเรายื่น ไอ เอล ไม่ผ่านหมายถึงว่า คะแนน ไอ เอล เราไม่ผ่านเอง แต่ว่าหลักๆเวลาเราจะยื่นอ่ะเราสามารถได้ เอส โอ พี ให้แน่นๆแล้วก็หาอาจารย์ที่เขียน recommendation ให้ได้แล้วแล้วเราก็ยื่นไปก่อนเลย บางทีก็ยื่น เอส โอ พี ไปก่อน recommendation ตามไปหรือ เอส โอ พี recommendation มาได้พร้อมกันก็ยื่นไปพร้อมกัน ไอ เอล ยื่นตามอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเราเราพลาดที่ budget อย่างแรก แล้วก็คะแนน ไอ เอล เนาะคือถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้เราว่าเราว่าเราอาจจะทำได้หมายถึงว่าเราอาจจะมีเวลาในการสอบ ไอ เอล ใหม่ได้อะไรเงี้ยอืมหรือแบบ budget อาจจะมีเวลาไปหาทุนหรือนั่งดูให้มันละเอียดกว่านี้อะไรเงี้ยอืมแต่ว่าโอเคตอนนี้ณวันนั้น budget ก็ไม่พร้อมแล้วก็ ไอ เอล ก็ ไม่ได้ตามเป้า ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเนาะไปทางไปยื่นปโทที่ Data Science ที่จุฬาแทน แต่ทุกคนก็อาจจะงงเนาะเพราะว่าก่อนที่เราบอกมาทั้งหมดว่าเราสนใจจะไป Data Analytics Data Analytics ทำไมอยู่ๆเปลี่ยนมาเป็น Data Science ได้เนาะก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยกลัวเรื่อง coding skill เนาะถ้าว่าเราจะไปทาง Data Science เราค่อนข้างกลัว coding skill แต่ว่าพอเราได้ทำงานที่เกี่ยวกับ data processing ใน job ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เลยได้ทำ coding เกี่ยวกับการ cleaning data ค่อนข้างเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ coding เราน่าจะพอไหวแล้วถ้างั้นน่ะเราน่าจะสมัคร Data Science ไหว น่าจะพอเรียนได้อะไรเงี้ยก็เลยลองสมัครเป็น part time ไปเนาะ เออเพราะว่าให้ให้ลาออกมาเรียนเราว่า <laughs> ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะถ้าอยู่ในไทยเราว่าก็พาร์ทไทม์ไปก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะขอพูดถึงเทอมหนึ่งผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างเพราะเราตั้งใจว่าคลิปนี้เราจะลงวันที่ยี่สิบสองกุมภาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะมันได้ลงตามนั้นจริงหรือเปล่า <laughs> สำหรับใครที่อยากสมัครเนาะจะได้ยังสมัครของจุฬาทัน แต่ก็จะบอกว่าให้รีบนิดนึงเพราะว่าจุฬาเนี่ยจะต้องสอบคะแนนสองตัวคือ ซี ยู Base กับคะแนนภาษาอังกฤษเนาะซึ่งคะแนนภาษาอังกฤษไปดูเอาเองมันยื่นเทียบได้มันถึงใช้ ไอ เอล เทียบได้หรือไปสอบ ซี ยู เทป ก็ได้แต่ว่าอีกอันนึงที่ต้องสอบแล้วมันมีกำหนดเป็นรอบอยู่คือ ซี ยู Base ก็ ซี ยู Base เนี่ยจะต้องสมัครภายในสิบสองมีนาเนาะเพราะงั้นแล้วคลิปนี้จะลงช่วงยี่สิบสองกุมภาพันธ์เพื่อที่ว่าถ้าเกิดทุกคนใครสนใจของจุฬาจะได้ไปยื่นสมัครกันทันโอเคแต่ถ้าเกิดดูของที่อื่นก็ก็ใช้เวลากันเอาเองแล้วกันมีของน่าจะมีธรรมศาสตร์มีนิด้ามี อ่าสุศรีนครินทร์อ่ามสวแหละอืมก็ไปลองดูลองดูอันนี้เราไม่ได้หาข้อมูลมาเนาะเราเรียนในจุฬาเราก็จะแม่นข้อมูลของจุฬาเราก็เลยขอเป็นทางนี้แล้วกันโอเคก็ เรื่องราวว่าแบบเราย้ายมาจากจิตวิทยาเนาะมาอยู่ที่เรียน Data Science จุฬาได้ยังไงอ่าก็จะเป็น part นั้นเนาะส่วน part ว่าโอเคเทอมหนึ่งเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ซึ่งก็จะบอกว่า outline ในการรีวิวตัววิชาของเราเนี่ยเราก็จะรีวิวเรื่องเนื้อหารีวิวเรื่องความถนัดส่วนตัวเรื่องวิธีสอนตาม preference ของเราเนาะแล้วก็ผลประกอบการก็คือเกรดเกรดเนี่ยทุกคนเห็นอยู่แล้วนะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไปโอเคเอาวิชาแรกก่อนอันนี้อาจจะแตกๆนิดนึงเนาะเพราะเราครอปมาหลายที <laughs> โอเค First Semester สองพันยี่สิบสี่ ตัวแรกก็คือ Theory of Prob หรือคือ probability แหละ ก็คือทฤษฎีความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นเป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานสำหรับสถิติค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าสถิติกับความน่าจะเป็นมันค่อนข้างจะผูกกันมากพอสมควรเราจะรีวิวว่าสถิติในตัวเนี้ยในในในเทอมหนึ่งตัวเนี้ยมันมีทั้ง part ที่เป็นของม.ปลายอยู่ประมาณนึงไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่ามันปูพื้นให้เราได้ดีแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไป ใน part ที่มันเป็นของเขาน่าจะเป็นแบบมหาลัยได้เนาะอาจารย์สอนก็เราว่าเรื่อยๆเนาะไม่แบบว่าไม่กดดันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะลอยๆบ้างมึนงงๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถามอาจารย์ได้อาจารย์ค่อนข้างใจดีไปไปลองดูกันได้เนาะสำหรับรุ่นน้องคนไหนที่สนใจ Theory of Prob ไม่ไม่ใช่ยากอาจารย์ใจดี ประมาณนั้นสรุปง่ายๆสั้นๆ ผลประกอบการก็ A ครับผมอ่า <laughs> พูดแล้วแบบเหมือนขิงว่ะความถนัดส่วนตัวเราก็ต้องบอกว่าเราพอที่จะแม่นเลขมปลายมากประมาณนึงเนาะถึงแม้ว่าจิตวิทยาเนี่ย จิตวิทยาต้องบอกว่าอ๋อลืมบอกไปว่าจริงๆที่จุฬา require เลขขั้นต่ำเก้าตัว หมายถึงว่า Data Science จุฬา require เลขขั้นต่ำเก้าหน่วยกิตหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะได้อยู่ที่ประมาณแปดหรือหรือเก้าพอดีไม่รู้จำไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเนาะแต่ก็ก็น่าจะได้เรียนมาได้แล้วเนาะแต่ก็ในในจิตวิทยาเนี่ยเราจะเรียนเน้นเรื่องของสถิติแบบทดสอบสมมติฐานเออก็คือสำหรับการวิจัยโดยเฉพาะที่เหลือเนี่ยเราไม่ค่อยได้เรียนแต่ว่าพอเรามีเลขพื้นฐานที่เป็นเลขของม.ปลายได้ค่อนข้างแน่นเนี่ย เรามาเรียนตรงเนี้ยที่เป็นแบบเรื่องของอ่าทฤษฎีความน่าจะเป็นเนี่ยช่วงแรกๆเลยเลยแบบว่าไม่ไม่หลุดมากอะไรเงี้ยจริงๆหลักสูตรเขาก็มีตัว pre course ให้เนาะแบบว่าเหมือนเรียนปรับพื้นฐานให้ประมาณนึงแต่ว่าก็เน้นเรียนเพื่อรู้ว่าไม่รู้อะไร อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพื่อให้แบบตัวเองไปเตรียมตัวมาได้ทันเนาะหรือแบบเรียนแล้วเอ้ยนี่ไม่ถนัดว่ะตอนเข้าไปเจอจริงก็จะได้แบบตั้ง <laughs> ตั้งโลกันได้ทันอะไรเงี้ยไม่หงายหน้าไปซะก่อนโอเคนั่นคือ theory of prob เนาะหรือ probability อันที่สอง infovis หรือวิชาที่เราเรียกกันว่า data visualization วิชานี้สำหรับเราอ่าโอเคเอาเนื้อหาก่อนเนื้อหาก็คือว่าเป็นเหมือนโชว์ว่าโอเคการที่เราจะ visualize หรือ data visualize มันคืออะไร visualization คืออะไรเริ่มจากแบบพื้นฐานมากๆเราก็ไล่มาว่ามันมีแบบไหนได้บ้างเรามีตัวแปรหนึ่งตัวเราทำแบบไหนได้เรามีตัวแปรสองตัวเราทำแบบไหนได้สามตัวทำแบบไหนหรือมันมีวิธีแบบไหนที่จะทำให้ visualize มันตอบโจทย์คนที่จะเข้ามาดูได้อะไรอย่างเงี้ย เออทำให้เราได้ walk through ไปเจอ visualization หลายๆรูปแบบแล้วก็วิธีทำด้วยเขาก็จะมีสอนถึงวิธีทำด้วยนิดหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่วิชาที่เน้น coding เป็นหลักเนาะอ๋อคือบอกวิชาก่อนหน้านี้ก็เป็นวิชาเน้นทฤษฎีเนาะหมายถึงว่าก็ทำโจทย์อะไรเงี้ยเลขเลขมันคือเลขเลยไอ้วิชาก่อนหน้าเนี่ยแต่อันนี้ก็คือแบบว่าเออเหมือนแบบว่าเน้นความเข้าใจแล้วก็จำได้ประมาณนึงว่าแบบโอเคข้อมูลแบบนี้ โจทย์แบบนี้จะต้องควรจะต้องทำ visualize แบบไหน visualize แบบนี้ดีไม่ดียังไง ดีไม่ดีเพราะอะไรอะไรเงี้ยหรือ ทำแบบไหนถึงจะตอบโจทย์ได้มากที่สุดอะไรนั้นก็คือ data visualization เนาะซึ่งความถนัดเราเนี่ยคือแย่มาก <laughs> คือเราต้องบอกว่าเราหลังจากที่เราเคยทำงานอยู่ที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งนะต้องบอกว่ามันเป็น preference ของเจ้านายว่าแบบว่าเจ้านายของเราในเวลานั้นนะเขามีความชอบที่จะเห็นตารางมากกว่าที่จะเห็นเป็น visualize เนาะ ซึ่งมันทำให้เราแบบว่าเวลาเราจะทำ visualize เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้ตอบโจทย์เขาหรือบางทีเราก็พยายามทำให้มันตอบโจทย์แต่ว่ามันไม่ได้สากลขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันมันเลยทำให้เราติดพื้นฐานตรงนั้นมาว่าเออเราเราก็ visualize แบบนี้ไปอะไรเงี้ยให้เขาเห็นตัวเลขเป็นหลักซึ่งซึ่งมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ดีกับทุกๆอย่างหรือ กับทุกๆครั้งเสมอไปอะไรเงี้ยมันเราทำให้รู้สึกว่าเราพื้นฐานวิชานี้ไม่ค่อยดีเราพยายามตั้งใจเรียนมากจริงๆอาจารย์สอนดีมากอาจารย์สอนเหมือนแบบว่าเป็นอาจารย์บรรยายอาจารย์เลคเชอร์แบบว่าเขาเรียกไม่ไม่น่าเบื่อเลยเหมือนเขาเหมือนมีเพื่อนในคลาสบอกว่าเหมือนเรามานั่งนั่งฟัง seminar <laughs> หรือแบบว่าอะไรอย่างนั้นแบบว่าแบบนั่งนั่งฟังอาจารย์แบบทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหอาจารย์พูดเก่งอาจารย์พูดลื่นแล้วแบบเออฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเพลินเราเราเราแบบเราอยากเรียนกับวิชานี้อะไรเงี้ยแต่เรารู้แหละว่าเนื้อหามันไม่ง่ายเลยเพราะยิ่งด้วยเรารู้ว่าเราไม่ถนัดด้วยอะไรเงี้ยผลประกอบการก็ B อ๋อลืมบอกไปว่าปโทอย่างน้อยของหลักสูตรนี้นะทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินติดโปรเนาะติดโปรของตอนปตรีมันคือ หนึ่งจุดห้า ถ้าที่ของจุฬาติดโปรของตอนปโท คือสามนะก็คือแปลว่าเกรดเฉลี่ยรวมเนี่ยต่อเทอมเนี่ยห้ามต่ำ B ถ้าเฉลี่ยรวมต่ำ B เมื่อไหร่เนี่ยก็คือติดโปรติดโปรสองครั้งก็คือทายให้ให้รู้ตรงกันเนาะว่า B เนี่ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เกรดที่ดีเท่าไหร่อาจารย์น่าจะช่วยแล้วด้วยประมาณนึงโอเคเนาะส่วนตัว Visualize ชอบวิธีสอนมากชอบอาจารย์มากๆแต่ว่ากูกระจอกมากๆโอเคมาตัวที่สาม Data Act Prep เนาะก็คือชื่อเต็มมันคือ Data Acquisition and Preparation เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการเก็บ Data แล้วก็การเตรียม Data คือวิชานี้ก็จะเน้น Python เนาะ Coding วิชานี้เป็น Coding ในเทอมแรกเน้นว่าโอเคเราได้เราเก็บ Data มายังไงเนาะได้ Data มาเสร็จปุ๊บเราจะต้องเช็คอะไรบ้างที่เราควรเช็ค missing value ว่าเอ้ยไอข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันสมมุติเราได้มา หนึ่งพัน row หนึ่งพัน row นี่คือแบบทุกทุกทุกคอลัมน์นี่คือมีครบหรือเปล่าบางทีก็มีไม่ครบแล้วมีไม่ครบแล้วเราจะ imply ว่าไอ้ที่มีไม่ครบนี่ทำยังไงบางคนก็จะบอกว่าอ๋อตัดไปเลยดิมีตั้ง หนึ่งพัน คิดอะไรมากวะก็ตัดตัดไปบางทีตัดไปเหลือเก้าร้อย <laughs> มีมีช่องว่างอยู่ร้อยอันอะไรเงี้ยบางทีก็จะบอกโอ้ยร้อยอันนี่เยอะเหมือนกันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเราลองแก้ข้อมูลไหมแก้ยังไงดีอ่ะก็จะมีวิธีหลากหลายแบบซึ่งเราเราส่วนตัวเราก็โอเคไม่คือก็ต้องบอกวิชานี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างยากประมาณนึงเนาะถึงแม้ว่าเราจะทำ Python มาคือต้องบอกว่าเรามีพื้นฐาน Python มามันทำให้วิชานี้เราอะไม่ได้ยากมากสำหรับส่วนตัวแต่ว่าเรื่องของแบบเชิงสถิติของวิชานี้มันก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่คือวิชานี้ก็ก็มีความใช้ความรู้ด้านสถิติอยู่ไม่น้อยแล้วก็มีใช้ coding อ่ะค่อนข้างเยอะคืออาจารย์ก็พยายามสอนแล้วก็เขาก็พยายามอัดคลิปหรือแบบว่า provide เขาเรียก resource ต่างๆให้เพื่อให้เราแบบได้เรียนในเขาเรียกอะไรในหลากหลายช่องทางได้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบให้เป็นตัว perplexity เพื่อให้เราแบบเข้าไปไม่เข้าใจไปถามเนื้อหาได้จริงๆเราค่อนข้างชอบวิธีการนะเอาอย่างนี้แล้วกันชอบชอบวิธีการที่อาจารย์ provide resource หลายๆอย่างให้อย่างนี้แล้วกันแต่ว่าเรื่องสไตล์การสอนอาจจะไม่ตรงกันแต่ชอบแต่วิธีการเราว่าเราโอเคซึ่งก็วิชานี้เนาะด้วยความมันเป็น Python แล้วก็มีมีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีในเรื่องของการแบบ cleaning data อะไรเงี้ยก็เลยโอเคก็ A ถึงแม้ว่า <laughs> cleaning data เราอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ clean data ที่เป็นตัวเลขเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเรา clean มาเป็น text ซะส่วนใหญ่ แต่ก็นั่นแหละด้วยต้องบอกว่าด้วย skill Python ประมาณหนึ่งทำให้ได้ A ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ว่าเราเขียน Python มาก่อนเราอาจจะไม่เราอาจจะ B เหมือนกัน <laughs> เพราะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับวิชาในเทอมแรกเนาะก็ก็นั่นแหละ A B A ก็ก็โอเค แต่ต้องบอกว่าหลักสูตรของ Part Time เนาะ Part Time เนี่ย Part Time กับ Full Time จะแตกต่างกันนอกจากเรื่องราคา ไปดูเอาเองเนาะราคาเท่าไหร่ ไม่ไม่ขอพูดแล้วกัน แต่ว่าโอเค นอกจากเรื่องราคาเนี่ยก็คือจะมีเรื่องแบบว่าเหมือนเขาก็จะอยากให้ part time แบบว่า make sure ว่าคุณทำงานได้จริงๆ เราก็จะเขาก็จะมีการสอบตัว comprehensive exam หรือสอบวัดระดับว่า <laughs> คุณเข้าใจสิ่งนี้จริง ๆ ใช่ไหม หรือหรือหรือในอีกมุมหนึ่งคือว่าถ้าคุณต้องทำงานเนี้ยคุณทำได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งตัวที่สอบในในเทอมที่ หนึ่ง คือ visualization อย่างที่บอกเนาะเห็นเกรด visualization แล้วทุกคนก็อาจจะพอเดาได้ว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งจริงๆผลลัพธ์ยังไม่ออกนะหมายถึงว่าผลของ comprehensive exam มันยังไม่ออก แต่เราเดาว่าคือเราเราทำไม่ตรงกับโจทย์อาจารย์เท่าไหร่ เราเดาว่าเราอาจจะตก ซึ่งถ้าตกก็มาซ่อมได้เนาะหมายถึงว่าเดี๋ยวเทอมหน้าน่าจะต้องมาซ่อมอะไรอย่างนี้ ก็ของเทอมสองก็มีเทอมสองเดี๋ยวก็จะต้องมีสอบ comprehensive exam เหมือนกัน ซึ่งถ้าเทอมสองนั้นตกอีกก็อาจจะซวยแล้ว <laughs> ก็ก็อาจอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดเทอมสองนั้นไม่ตก เรามาตกแค่เทอมเทอมหนึ่งเนี่ยก็แก้แค่เทอมหนึ่งก็จะบอกว่ามันก็ไม่ง่ายเนาะถ้าเกิดว่าตกหมดเลยหรือว่าซ่อมแล้วก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ยก็คือทายเหมือนกัน ส่วนไอ้อ๋อก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นปโท part time เวลาแบบว่าโปรเจกต์จบจะเป็นแค่ individual individual studies ก็คือ ไอ เอส ก็คือมันน่าจะเล็ก อันนี้เราไม่ชัวร์เนาะยังไม่ได้ถามรายละเอียดมา แต่ว่ามันไม่ใช่ thesis thesis เนี่ยจะมี require ว่าคุณต้องมีเท่านี้หน้าต้องมีผ่านนู่นนี่นั่นคณะกรรมการอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอเป็น individual study มันมันไม่ได้ require ขนาดนั้นเนาะก็อาจจะเน้นว่าแบบเออคุณสนใจอะไรคุณทำอะไรออกมา อาจจะต้องมี ห้า บท แต่ก็คงจะไม่ได้ strict เท่า thesis อะไรเงี้ยจริงๆ เนื้อหาที่เราจะคุยก็ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนาะอยากจะมาเรียนในสายของ Data Sci ก็ลองดูได้ลองดูได้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เขาเปิดรับสมัครกันเนาะใครสนใจก็ลองลองดูลองดู หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้าไปถามที่เพจคณะได้นะสำหรับ stat ของจุฬาเออเขาก็ตอบอะไรได้อยู่อย่างนี้ก็ลองดูได้ลองดูได้ จริงสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ คลิปสั้นๆบ้างเนาะทำแต่คลิปยาวมา ยี่สิบ กว่านาทีตลอดเลย ก็ถ้ารู้สึกว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์ถูกใจหรือว่าอยากให้เราทำอะไรประมาณนี้ออกมาต่อเนี่ยก็กดไลค์ได้เนาะเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วก็ดันเรื่องอัลกอริทึมด้วยจริงๆแล้วเออแล้วก็สามารถกด Subscribe ได้เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีก ตอนนี้เรายังยึดแผนเดิมอยู่ก็คือ สอง คลิปต่อสัปดาห์ ก็รอติดตามได้ว่าอีก สอง สัปดาห์ถัดไป จะมีคลิปอะไรมาให้ดูต่อเนาะ แพลนเราน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสาย tech บ้าง สายแบบ developer ว่านู่นนั่นอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวมาลองดูกัน ลองดูกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพูดถึงอยากหรือว่ามีอยากจะ sharing อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนปโทอะไรเงี้ย อาจจะเป็นทางสายอื่น หรือเรื่องของการย้ายสายเข้ามาเรียนในสายที่ไม่ใช่ของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ลองมาแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เนาะ หรือสนใจอะไรมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหลักสูตร ถ้าไม่ได้ไปถามในไอ้นี่เราก็มาถามกับเราได้เนาะ ถ้าไม่ได้ไปถามในตัว Facebook ของคณะก็มามาถามกับเราได้ ถ้าถ้าเราก็จะตอบเท่าที่พอรู้ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับ ขอบขอบคุณครับ